ที่นั่งคือไม่ว่าคุณจะเชียร์อยู่มุมไหนของโลกดีกว่าไหม
อืม
ไม่ว่าคุณจะนั่งเชียร์อยู่ที่มุมไหนของโลก
เออ
เราก็จะได้ดูโอลิมปิกอันเนี้ยไปด้วยกัน
ใช่ อ่ะโอ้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 
โอ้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  หอมอะโอ้ยแล้วมาพร้อมกันเนาะ
อ่ะ
ชุดตะข่ายดอก
เดี๋ยวจะขาย
ใครที่เข้ามาดูนะคะ แฟนคลับ INTO one ก็ฝากกด Subscribe ให้เราด้วยเพราะจะถึง สองแสนแล้
โอ้ ย
ว
เราเติบโตมาด้วยกันตอนแรกเราทำช่วงเรายังมีคนตามแค่แสนห้าอยู่เลย
ใช่ อืม
โอ้ไม่
แฟนคลับช่วงที่น่ารักของเรา
ใช่
เม้นก่อน
โอโอเฮ วันนี้เราจะไม่ต้องโอเฮแล้วเพราะว่า
นะ มีเพลงใหม่แล้วค่ะ
โอ
หลังจากโอ้เฮมานานกว่าสามเดือนถึงไหม
อ่าว่าไง ถึง
อืม
เกือบ
ก็ครั้งนี้นะครับ INTO one ตอนแรกเขาหลอกล่อเราว่าเอ้ย INTO one จะไปโอลิมปิกเออเราก็แบบโอลิมปิกคืออะไรก็แบบมีความแบบงุนงงเกิดขึ้นแก
เอา
เป็นคอนเซปต์
เป็นคอนเซปต์ของนี้
อ่
อ๋อ
อ่าก็คือเป็นโอลิมปิกนั่นเองก็คือเป็นการแข่งขันกีฬาเรารู้สึกว่ามันดีนะ
า อืม รู้สึกชอบภาพโปรโมทมาก
จริงฉันให้ทุกคนดูภาพโปรโมทก่อนหนึ่งโอมเอกอเอเ
เอ เค
โอเค
ค
สีผมเนี่ยโฟกัสสีผม
เออ
พี่เคอร์ไงนี่สีนี้เลยค่ะยังไง
อ่ะพี่เคอร์ก็คือมาใน
เออ
ยังไง
เออ
ไม่ได้บอกเลยว่าเป็นเมนใคร แต่ทำตาม
เป็น
อ่า
ราชนิกูล
จ้ะ
ใช้ใช้คำว่าราชนิกูลได้ไหมใช้คำว่าแบบ
ได้
พระราชา
ได้
แดเนียล
แล้วแบบสวดทรงในการนี่อันนี้กีฬาอะไรคะพี่อาซี
ขี่ม้า
อ๋อ
ทรงพระแดเนียล
ส่งม้า
ส่งพระเดเนียลอ่า
อ่า
น้องแพทริก
น้องแพ
น้อง
ยังไง
ทริกทรงธนู
แพทริกก็มาทรงฮานูใช่เป็นคนที่เปลี่ยนสีผมใช่
คู่สร้างคู่สม ลิงก์กันด้วยนะ สี
น้องแพทริกก็มีความหวานเพราะเปลี่ยนเป็นสีชมพ
จะ อากีฬา
อืม
ู
ธนูนะ
แล้วก็อ่า
น้องจางเจ
น้องซังเจ
จางเจหยวนก็มาเป็นฟันดาบ
หยวน ฟันดาบ
อ่าโอ้โอ้
พี่ป๋อยวนก็มาเป็นมวย
มวย
โอ้ย
หลินโม่
หลินโม
ลินโม่ก็มาเป็น
น้อง เทนนิส
เทนนิส
เทนนิสนะครับผมอ่าน้องนายวอลเล่ไหม
โอ้ยน้องนาย วอลเล่
วอลเล่อะ
วอลเล่
คนไทยชอบดูนะวอลเล่
มือตบ
รู้เลยนะว่าวอลเล่คนไทยเก่งวอลเล่เพราะคนไทยแชมป์วอลเล่นี่คือแบบ
จริง
ใช่
ดับต้นๆ
ที่สุดที่สุดอะอ่ะ
คุบ
ที่สุดอ่าลิกนิกาก็มาเป็น
มิก้า บาสปะเอ๊ะลักกี้อะไรวะ
อ่าไม่ใช่ไอ้นี่ ลักกี้
ลักลักบี้
ลักกี้ปะลับบี้เออลับบี้กีฬาลับบี้
ลักบี้ลักบี้ ก็มีความเป็นอเมริกาเนาะหมอเขาเนี่ยอ๋อเบสบอลก็ญี่ปุ่น
อย่า
อ่
อ่ะพี่มิ
ไง
า
ลิกิมารูก็เบสบอลแล้วก็พี่ซันโตะก็เป็นอัน
กิมารุ พี่ซันเตอร์
อืมแต่ว่า
นี้จะมวยปั้มไหมเพราะญี่ปุ่นไหมหรือนักวิ่ง
เอะ วิ่งมีป้าย
น่าจะเป็นวิ่งนะจะเป็นวิ่งมีป้ายอ่ะแล้วก็พี่หลิวอี้ก็เป็นปิงปองเออปิงปอง
ไว้วิ่ง หลิวอี้ ปอง โอ้ยปิงปองก็เรียนแต่เด็กเลยนะประเทศไทยอ่ะ
ใช
โป๊ะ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 
่ เขาก็มีการแบบโปรโมทอะไรเยอะแล้วฉันชอบภาพโปรโมทนี้มากเธอดูภาพโปรโมทนี้ไม่ให้การเสียเวลาตอนนี้ปล่อยมาแล้วเร็วมากเราไปดูกันเลยกับ
Into the Fire คืออะไรคือชื่อเพลงเหรอคะ
Into the Fire ก็คือเข้าไปในไฟเป็นชื่อเพลง
ว้าย
ใช่แล้วลูกชาย
ไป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 
อ่ะพร้อมนะดูกันเลยครับทุกคน
ให้ดูนาฬิกาเลยว่าตอนนี้กี่โมงอ๋อ
เที่ยงตรงเป๊ะ
เพิ่งปล่อยเลยแล้วก็มาเลยจ้ะ มือพี่ซีมา
เออ
โอ้โอ้โอ้
เริ่มเลยเหรอเริ่มเลยเหรอเดี๋ยว
โอ้โอ้
มึงเป็นกีฬาโอลิมปิกนะ
เดี๋ยว โอ้ย
ว้าย
โอ้ย
โอ้ยเป็นเลขเบอร์ โอ้โห อ่าแนะนำ นักกีฬาก่อน
โอ้ยอยากยิงธนู อ๋ออ๋อว้าอ๋อ
โอ้ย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 
พี่ดอกโอ้
โอ้ย
ย
โอ้ย
อ๋อ
เอ้า เหมือนผู้ชม อุ้ยท่า
เออ
โอ้
โอ้เสียง
อ๋อคือส่งต่อไปทั่วโลกเหรอ
อืม
ว้าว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 อุ้ยหล่อมากหล่อมาก อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ย โอ้ย
อ๋อมันดูมีความแบบ
เลิศนะแบ่งท่อนอ่ะปัง หยกก็
ว้าวโอ้ยโอ้ยโอ้ยหล่อมากเอเคหล่อมากมึงเอเคเอเคผัวมาก เอเคช็อตเมื่อกี้ผัวมากมึงดูเอเคช็อตเมื่อกี้ผัวมาก
อ๋อ
เนี่ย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 รุ่นพี่รุ่นพี่มหาลัย
เอ้ย
โอ
โอ้ย
้
อ่ะ
โอ้โอ้โอ้โอ
โอ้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 
้
โอ้มีความฮึกเหิมนะ
เออ
พี่ดอก เอ็ม วี แบบ เลิศ เออเหมือนวิ่งเมื่อกี้ปะเหมือนจะแข่งขันกัน โอ้ หล่อมากโอ้ยแล้วมาพร้อมกันเนาะ
อ่ะ
โอ้ยเก้าสิบ
ต่อเลยจ้า
อ๋อมีความแบบ อ๋อมีความแบบตัวตนเขาด้วยนะ
อ๋อใช่
มีความเอาตัวตนของศิลปินมาใส่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเลิศ
เออเออเออ
โอ้ยเก้าอี้มัน เก้าอี้มัน
โอ้ย
เอ้ย
เออ โอ้ย อืมท่อนบิดท่อนบริดจ์
อ๋อ
走过四季不同风景心不
โอ้โหแพทริก เชียร์ให้หล่อใช่ไหม ว้าวโฆษณาทรูมาก
อ่ะโอ้
มันคือการเดินทางที่แบบไปทั่วโลกอะ into one ปะ
อืม
โอลิมปิกก็คือทั่วโลกแล้วนะ
โอ้ยกูขนลุกกูขนลุก
เป็นกีฬาทั่วโลกนะ
กูขนลุก
เออเออ
เออเออ
ต้องไปเปิดในเทศกาลที่แบบแข่งกีฬา
เออ
มันดูเป็นเพลงเชียร์กีฬา อ๋อเหมือนพวกเขามานั่งดูตัวเองแข่งกีฬาโอลิมปิกถูกไหม
อืม
เมื่อกี้แบบรวมตัวกันคือได้ถ้วยเลยนะ ถ่ายหน้า backdrop อะ
抱。
เออ
อ่ะ ชอบ เนี่ยเหมือนมา
เนี่ยชัยชนะค่ะ
อันนี้เป็นนักกีฬาแล้วก็มาอ๋อนี่ไงอ๋อเขาลิงก์กับโอลิมปิก
ชนะ
มันโอลิมปิก
จริงๆเขาไม่ได้เขาไม่ได้โบเบ
เอาเหรอ
เขาไม่ได้เพลงโอลิมปิกเนี่ยโตเกียวสองพัน
เนี่ยมีโอลิมปิก
อ่า
ยี่สิบ ฉันขอโทษเขาลิงก์เขาลิงก์จริงๆ
ไว้ตายแล้ว
ฉันนึกว่าเขาแบบว่าแค่เอาคอนเซปต์มาอะไรอย่างงี้
ว่าโอ้โอ้โอ้
เออทุกอย่าง
ต้องเปิดในโอลิมปิก
โอ้
แต่นี่มันใช่จริงๆนะเพราะว่าโอลิมปิกปีนี้คอนเซปต์ของเขาคือการที่ไม่มีคนไปเชียร์เลยทุกคนจะเชียร์อยู่ทางบ้านแล้วเมื่อกี้คือทุกคนนั่งดูอยู่ทางจอ
แล้ว อืม
อ่
เห็นปะ
อืม
า
แล้วเราชอบมันจะมีบางซีนที่เห็นเก้าอี้กลับปะเก้าอี้มันจะมีเก้าอี้ที่อยู่ตรงนี้กับเก้าอี้ที่แบบไปอยู่ตรงเนี้ย
อืม อ่า
มันเหมือนที่นั่งเชียร์คือเรารู้สึกว่าไม่ว่าคุณจะเชียร์ทีมไหน
เออ
เราคือความสามัคคีอ่ะมันคือโอลิมปิกอ่ะมันคือมันคือการเชื่อมโยงกันเหมือนกับวง
อ่า
INTO วัน ที่เป็นความนานาชาติความรวมกันของหลากหลายเชื้อชาติมันคือเป้าหมายของโลกใบนี้อ่ะที่
อืม
อืม
จะไปสู่ peace อ่ะสู่ความสงบสุขอ่ะ
ก็อย่างที่บอกว่าโอกีฬาโอลิมปิกอ่ะก็คือการแข่งขันระดับโลกเนาะ
อืม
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 ก็คือแบบครอบคลุมไปทั่วโลกอ่ะ
แต่ทางนี้ทางงานด้วยงานมันดีแล้วนะขอตินิดนึงได้ไหมขอเมื่องานมันดีขอติเรารู้สึกว่ามุมกล้องตอนเต้นไม่
ทำไมแม่
impact
อ๋อ
อะขอตินิดนึง
ดูเบาไปนะ
เรารู้สึกว่าทุกอย่างดีหมดเลยแต่เพราะว่ามุมกล้องตอนเต้นอ่ะมันเราไม่มีความรู้เรื่องเนี้ยแต่เราแค่รู้สึกว่ามุมเต้นมันจะแบบ ปึ๊ก
อืมอืม
ปักปึ๊กมันจะแบบไม่รู้ดิไม่รู้อธิบายไม่รู้สึกเหมือนกันไหมหรือว่าฉันรู้สึกคนเดียว
ช่วงเบาไปเฉยๆมันน่าจะแบบมันแซบได้อีกอะ
เออ เออจริง
มันแซบได้อีก
แต่ถามว่าอลังไหมก็คือ
อ่า
ลาง
ก็คือเต็มสิบก็คือเก้า
อืม
ในฐานะที่มันดีไงก็เลยแบบอยากติพอมันดีก็คืออยากตินิดนึงอย่างของจางเจี้ยหยวนอะเขาก็เอากีตาร์มาเพราะว่าน้องเคยแข่งรายการที่ประกวด
ใช่ฮะที่มันดี อืม
The The Next Super Band Boy Band อะไรสักอย่างใช่ไหมแล้วก็ของพี่หลิววี่อ่ะเขาก็เอาลำจีนมาถูกไหมแต่อยากรู้ว่าของนายกับแพทริกเป็นอะไรอ่ะ
อืม อืม
หมายถึงว่าเมื่อกี้มันมีปะอ่างั้นขอดูอีกรอบก็ได้ไหนๆก็ได้นะ
อันนี้หยุดยัง
อันนี้สวยมากอันนี้ของจริง
อืม
อันนี้คืออันดับเลย
อืม
วันนี้
เขาก็แบบ ใส่เสื้อตามอันดับเลย
เออ
เออหนึ่งถึงสิบเอ็ด
สิงโต
แล้วมันเป็นอันนี้นะมันเป็น
นี่ก็นะ
มันเป็น
นี่ก็นะ
มันเป็นสัญลักษณ์แบบ
อ่า
ไปต่อเออเหมือนไปปะ
อ่า
เออซันตะ
แนะนำอินทูวัน
เออ
แนะนำ INTO วันเหมือนเป็นเกมเลยนะอันนี้เหมือนเกม
สองพันยี่สิบเอ็ด
เหมือนแนะนำนักกีฬาก่อนลงสนาม
ใช่ไง
นี่ชอบข้างบนมาก เมื่อกี้เห็นปะที่นั่งมันแบบ
อืม
ที่นั่งคือไม่ว่าคุณจะเชียร์อยู่มุมไหนของโลกดีกว่าไหม
อืม
ไม่ว่าคุณจะนั่งเชียร์อยู่ที่มุมไหนของโลกเราก็จะได้ดูโอลิมปิกอันเนี้ยไปด้วยกั่น
เออ ใช
อุ้ยเมื่อกี้ลิกินี่ไงนี่ไง costume ของแต่ละคน อุ้ยเพิ่งเห็นว่าเอวลอยเนาะ
อืม
ดอก
โอ้โหเอว
ตั้งแต่เอวลอย แรงมากแต่ว่าคนที่แบลกรุบสุดคือถุงเท้าน้องนายชมพูมาก
是咚咚的心跳，跟出发的号角。对手不是问题，我们更靠自己。
อ่า เราจะส่งกำลังใจไปทั่วโลกไหม
เออ
集合是喇嘛信号，把声音送到上高，萧瑟上真的精彩，你下一声的
ซิง
每人生来就是无敌，探索
อุ้ยชอบ
เขา
未知的
อ่ะ
เป็นหมอเหรอทำไมถึงแบบ
แปลกใจ
ใส่อันเนี้ย
ความฝันหรือเปล่า
อ๋อ
อาจจะอยากอาจจะอยากเป็นหมอ
拿出超强力的武器
อันนี้มาริโอมาก
，It comes for unity。
ไอ้บ้า Become for Unity การรวมเป็นแบบเอกภาพเอกแบบอันเดียวกันอะไรเงี้ย
เออ
I gotta prove 梦在背上
อืมแรปเปอร์
อันเนี้ยอันเนี้ยแฟน feel แบบ feel แฟนมาก Going to the fire
เป็น เอ็ม ซี
แกมันเลิศมากเลยนะเป็นพรีเซนเตอร์โอลิมปิกกันเหรอวะ มันเลิศมากเลยนะแม่พรีเซนเตอร์โอลิมปิกนะโว้ย
เลิศ โอ้ยเป็นเป็นริบบิ้นเมื่อกี้ป่ะค่ะ
เออ
เออ
เห็นปะกีตาร์กีตาร์
ว้าวว้าวว้าว
ฉันสังเกตว่าข้างหลังอะมันมีความเป็น INTO one ในฟอนต์ต่างๆกันในสีต่างๆกันด้วยนะ
อ่า
ใช่เอาแต่ละคนด้วยเป็นของจอใครจอ
เออ ใช่อย่างที่เราเคยพูดไปเลยอะใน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 คลิปของ เอ็น ซี ที Dream อะแล้วสีข้างหลังทั้งหมดเป็นสีโอลิมปิกด้วยนะเนี่ย
อ่า
สังเกตดีๆดิเป็นสีแบบเนี่ยโอเชียเนียสีฟ้าสีสีเหลืองเอเชียสีแดงเป็นแบบอเมริกาอะไรเงี้ย
อืม
คือสีขาวอยู่ตรงกลาง
ใช่มันคือสีบนห่วงโอลิมปิกอะ
อืม
อืม
超越这界限
อันเนี้ยแม่อีดอก
เท่ไม่ไหวไม่ไหว
ไม่มีอะไร recap ยกเว้นหล่อ
จริง
หล่อชิบหาย
ลูกเอ้ย
โอ้ยหล่อเกิน
แล็บสี่นะคะไป
จริง นี่คน
พี่หลิวอี้คือ ทุก position ปัง
หรือวิคือแบบร้อนแรงสุดแล้วอะหัวแดงเสื้อแดง
เต้นได้แรปได้
ปังว่ะ
อ้าอ้าโอ้โหสร้อย
โอ้ยปังมากพี่ดอก
เจ๊ดอะ ชอบท่อนเดียวโอเค
โอ้ยอันนี้มีความแบบ มาเชียร์กันเยอะ
อืม
每颗心都会
ๆเออฉันว่าเรามาถึงเหมือนเพลงเชียร์กีฬาเนาะ
อืมมันมีความแบบ
อันเนี้ย
อย่างที่เธอบอกไงเปิดตอนต้นได้
เปิดตอนต้น
ทูเอชสวัสดีค่ะ
อ่า
เมื่อกี้ อันนี้รอเหนือแสง เนี่ย True Move H สวัสดีค่ะ
เออ
เปิดตัวพรีเซนเตอร์ True Move H
ว้าเออเออเออ มันอะไรมาตรงเนี้ย
เออใช่ว่าเออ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 จริงจริงจริง
เออ
ในฮออ่ะในฮอ
เออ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 
มา วะอ่ะ
เฮ้
เออเออเออ
แต่นี้ชอบนะเมื่อกี้เธอเห็นอะไรไหม แม้ว่าอยู่ข้างนอกสนามอะเราจะเป็นเพื่อนกัน
อืม
อืม
หรือว่าเราจะแบบเป็นแบบมิตรภาพกันแต่ในสนามทุกคนแบบสู้กันนะ
ใช่
สู้กันแบบไม่ยอมกันนะนี่มันคือการแข่งขันกีฬา
ว่าเวฟเวฟ
ใช่ไหมฉันรู้สึกว่ามุมกล้องมันแอบเบาไปนิดนึง
เมื่อกี้ทำท่าทำท่า
อืม
บ้า
feeling นี้เลย ดีว่ะ ก็ดีนะ ดีเลยแหละ
อ่า
อ่าวาชิวะขอบคุณมากครับ โอเคทุกคน
สมกับการรอคอย
เพราะว่าแบบ
ดี
ดีใจที่ได้มาดู <laughs> INTO one สักที
แล้วคือแบบวันนี้แบบเสียดายพี่หนึ่งไม่ได้มีคิวถ่ายและและคือขั้นลัดคิวถ่ายเลยเพราะว่าตอนแรกถ่ายอันอันอื่นกันอยู่ก็มานั่งดูกันเลยค่ะเพราะว่ามาปล่อยมาแล้วเงี้ย
แต่ จริง สนุกมากพี่จิเป็นไงบ้างดูไป
ตื่นเต้นยิ่งใหญ่ก็สมควรที่จะได้เปิดตัวโอลิมปิก
เอาจริงก็คือการแข่งกีฬามันก็คือยังไงแพ้ชนะเออ
อืม ดูแพ้ รู้ชนะ รู้อภัยมันคือเป็น
อืม
เออ
แต่ตอนในสนามก็แข่งกันอย่างเต็มที่
ใช่
อืม
จบมาก็เป็นเพื่อนกัน
เอ๊ะแต่มันก็คือช่วงนะ
อืม
การแข่งขันอะ
มันก็เล่าเรื่องราวที่เขาผ่านกันมาตั้งแต่ต้นอย่างที่บอก
ใช่
อ๋อ
ก็เหมือนการแข่งโอลิมปิกก็เหมือนแข่ง Survivor ก็เหมือนการแข่งกีฬาแหละ
เออว่ะแต่ช่วงปีนี้มันก็เป็นคอนเซปต์ feel โอลิมปิกนะ
ใช่อ่า
มาจากทุกเชื้อชาติ
อืม
อืม
จริง ๆ อ่ะ ฝรั่งก็มีเชียร์อะไรมีหมดแบบฝั่งอินเดียก็มีอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่
แต่แค่จะประกาศเฉยๆว่าเป็น worldwide
เออ
มีความเป็นนานาชาติแล้ว
แต่เราว่ามันมันสมควรแหละ เพราะว่าเอาจริงๆคือในวงนี้ก็มีสมาชิกคนญี่ปุ่นทั้งสองคน
จริง
และปีนี้จัดที่โตเกียวด้วย
เลิศ เอาจริงเพลงนี้สามารถได้หลายภาษา
ใช่
ตื่นเต้นสนุกมากทุกคนครับ โอเควันนี้
ตื่นเต้นอยากสตรีมมิ่งฟังเพลงแล้วอยากเดี๋ยว
เดี๋ยวเราลากันไปด้วย
สเตท
คลิปนี้นะคะ
stage นะครับผม ว้าว ชุดตะข่ายดอกซันตา
แล้วจะขาย เออ
โอ้มันเป็นท่า
ยั่วมาก
ท่าอย่างเงี้ยนะ
ท่ามันแอบแบลกรุบอยู่นะ
โอ้ถ้าท่าเต้นเขาแบบ
โอ้ยเจ้าโขยูคือหล่อมากอีดอกหล่อมาก
ใน เอ็ม วีเห็นท่าเต้นน้อยเนาะ อ่าพิลิกิ
หล่อแบบมองจากเมืองไทยไปเมืองจีนยังเห็นอะ
ว้ายว้าย
อุ้ยท่าเต้นมีรายละเอียดเยอะมากเลยอะแต่แบบได้เห็นน้อยอะ
อ๋ออาจจะเป็นเพราะว่าฉันดู อันนี้มาก่อนแหละไงฉันก็เลยพอดูแล้วฉันก็เลยรู้สึกว่า
พอฉันได้มาดูเห็นท่าเต้นแล้วคือแบบ
เสียดายใช่ไหมมันน่าจะได้ออกมาเยอะกว่านั้นนะ
แต่รอเวอร์ชัน dance เอ็มเป็น เอ็ม วี แล้วกัน
เลิศ
อุ้ยมีการแปลแถวนะ
โอ้อันนี้คือ Unity เนาะ
ย่อ
เฮ้ยฉันชอบเอเทว่ะเพลงเนี้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เออ
เห็นโมเดินมาแล้วแบบเรียงแบบเวฟ
<laughs> หลินโมคือหลินโม
อุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยรอ
เออ
ก็โอ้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 ยเหมือนนกที่บินมาจากที่ต่างๆมา
เออ
นี่ไงนี่
รวมตัวกัน
ดอกลูกบาสท่าเมื่อกี้ดอกบาส
เออ
หรือเขาเอาท่ากีฬามาใส่ในเพลง
เออเออ
อ๋อใช่ใช่อาจจะเป็นอย่างนั้น หลายๆกีฬารวมๆกัน
อืมใช่ใช่
เนี่ยมันเป่าประกาศจริง
เออ เนี่ยดูดิอุ้ย
อุ้ย
อืม
ลูกฉันอยู่ไหนแพทริกอยู่ไหนอุ้ยมาแล้วโจ
แพทริกฟอร์เซอร์
เออ
โอ้ยคนละมุมเลย คุยเปลี่ยนคืออะไร
โอ้โหโอ้โห
จะมีแหกขายอีกไหมในเพลงเนี้ย
เออ
ชอบอ่ะ ว่าเออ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 
เออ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 
get up get up
ว่าโอโอว่าโอ
โอ้ยมีไฮโน้ตด้วย
เออ
โอ้โหไม่รู้เลย โอ้โหโอ้โห เลิศ อุ้ยเวฟนะ
โอ้ยอันนี้ดี
เออ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เออ
แพทริก
อ่ะ
ว่าเออเออนี่ไงที่สุด
เดี๋ยว
นี่ไง เบียร์สิ
เออจริงมันตบอย่างนี้จริงด้วยอ่ะ
เพลงมันจะแบบ feeling เงี้ย
ถ้าอยู่ในสนามกีฬาน่าจะมันเอาจริง
อุ้ยชอบชอบท่านี้แบบแปรแถวเป็นตรง get up get up แล้วก็อ่า อุ้ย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 
ว้าว
โอ้
อ๋อชง INTO วัน
โอ้ my god โอ้ย
ถ้าเต้นดี
จริงจริงจริง
อุ้ยเอาน้องนายเมื่อกี้
อืม
อืม
โอ้ย
นี่ชอบชอบอันนี้มากแม่
ฉันอยาก อยากไปอยู่ตรงนั้น
เออดีชอบการที่เขาให้ตัว N อยู่ข้างหลังอะเรารู้สึกว่าตัว
อ่า
N มันเป็นเหมือนตัวแปรอะ
อืม
เออ
มันเป็นเหมือนตัวแปรที่สื่อถึงความเป็นแบบอ่า citizen หรือว่าชนชาติต่างๆมันคือจะเป็นตัวแปรอะไรก็ได้ที่จะมาอยู่ในการแข่งขันครั้ง
อื ม
อ่
นี้อะโอลิมปิกอะไรอย่าง
เออ
า
เงี้ย ดีชอบ
ดีดีดีเมื่อกี้คืออะไร
ถ้าเต้นอะไรก็ชอบหมดเลยทุกอย่างดีไปหมดเลย
อืมอืม
perfect ไปหมดเลยทุกแบบชอบ
นี่แย่
เอาที่น้องนายนะ เขาเข้าโซนอ๋อเขาเข้า
อ๋อ
โอ้เข้า
โซน
เป็นท่อนร้องเขาเขาเดินออก
โซน
ขอโทษเมื่อกี้
มา
อ่ะ
ฉันนึกว่าเขา
ใช่เขานึกฉันนึกว่าเขาแบบ ear in-ear หลุดหรือว่าอะไรอย่างงี้เออ
ไม่ใช่ อื
โอเคประมาณนั้น
ม
เย่
ฉันนึกว่าเขา in-ear หลุดหรือว่าแบบไม่ได้ยินเสียงก็เลยแบบ
ไม่ดูไม่ทันไม่ใช่แบบเออตอนแรกเธอพูดน้องใหม่เอออะไร
โอ้ย
แบบโฟกัสหลายคนใช่ไหมดูไม่ทันจริงๆเย้ฝาก
ใช่ เออ โอเคสนุกมากทุกคน ครับ
ใครที่เข้ามาดูนะคะแฟนคลับ INTO วัน ก็ฝากกด Subscribe ให้เราด้วยเพราะจะถึง สองแสนแล้
โอ้ ย
ว
เราเติบโตมาด้วยกันตอนแรกเราทำช่วงเรายังมีคนตามแค่แสนห้าอยู่เลย
ใช่ อืม
โอ้ไม่
แฟนคลับช่วงที่น่ารักของเรา
ใช่ ฝากคนที่ดู YouTube ไปตาม
อ่ะ
Twitter เม้นท์ก่อนเข้านอนด้วยนะครับเพราะว่ามีการอัปเดต
ได้
อืม
เรื่องราวต่างๆของ INTO วัน บนนั้นด้วยนะครับ
อืม ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเควันนี้พวกเราสามคนลาไปก่อนแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปแล้วครับบ๊ายบาย
ค่ะยังไงมีอะไรก็คอมเมนต์มาแล้วก็ส่งมา inbox ได้นะคะสำหรับ INTO วัน
เลิศ
Happy อย่าลืมกดติดตาม Mentkorn ด้วยนะคะ